ผลจากปริมาณฝนที่ตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตากทำให้แม่น้ำเมยเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่ทางการเกษตรค่ะรวมไปถึงตลาดริมเมยอำเภอแม่สอดก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันทำให้หลายหน่วยงานรุดเข้าให้การช่วยเหลือประชาชนทั้งสองอำเภอแล้วค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 โดยกองร้อยทหารพรานที่ 3505 ได้จัดกำลังพลเร่งสำรวจน้ำเอ่อล้นบริเวณหน้าถ้ำแม่อุสุ บ้านทีนกโคหมู่ที่ 4 ตำบลแม่อุสุ อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ซึ่งตรวจพบว่ามีน้ำเอ่อล้นออกจากหน้าถ้ำแม่อุสุ ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ได้รับความเสียหายประมาณ 40 หลังคาเรือนค่ะหน่วยทหารพรานจึงได้เข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนโดยการขนย้ายสิ่งของบางส่วนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ยังไม่สามารถขนย้ายสิ่งของได้ทันค่ะต่อมานะคะกองร้อยทหารพรานที่ 3502 ก็ได้จัดกำลังพลชุดจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมกับครูโรงเรียนแม่ออกผารูหมู่ที่ 3 ตำบลแม่ละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 บ้านแม่ออกผารูได้นำเรือหางยาวประจำหมู่บ้านจำนวน1ลำอำนวยความสะดวกในการรับส่งประชาชนและนักเรียนในพื้นที่บริเวณฝายน้ำล้นบ้านแม่ออกผารูหมู่ 3 ค่ะเพื่อให้ความปลอดภัยและลดอันตรายจากกระแสน้ำที่เอ่อล้นซึ่งสูงประมาณ 1 เมตรโดยหน่วยทหารพรานก็ยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องค่ะ
ทางด้านของกองกำลังนเรศวรนะคะได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านหมู่1ตำบลวาเล่ค่ะตรวจพบชาวบ้านบริเวณท้ายหมู่บ้านนะคะหมู่2อำเภอพบพระจังหวัดตากบ้านเรือนเนี่ยได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมระดับน้ำสูงประมาณ 5-10 เมตรไม่สามารถออกนอกพื้นที่ได้นะคะก็ได้ประสานขอความสนับสนุนค่ะเรือหางยาวจำนวน1ลำเพื่อช่วยขนย้ายข้าวของออกจากพื้นที่ประสบภัยผลการปฏิบัติสามารถช่วยเหลือชาวบ้านออกมานอกพื้นที่ได้อย่างปลอดภัยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือสูญเสียทั้งนี้ได้ประสานกำนันผู้ใหญ่บ้านที่มีพื้นที่เสี่ยงน้ำป่าไหลหลากให้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเตรียมป้องกันรับมือภัยพิบัติดังกล่าวและให้เฝ้าระวังปริมาณน้ำอย่างใกล้ชิดจัดเก็บสัมภาระสิ่งของที่จำเป็นอพยพขึ้นที่สูงในขณะนี้ค่ะระดับน้ำในแม่น้ำเมยบริเวณใต้สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่1ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพิ่มระดับสูงขึ้นจนล้นตลิ่งถึง 2.8 เมตรทำให้น้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนชุมชนบ้านริมเมย ทางรอดใต้สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 1 ไม่สามารถสัญจรไปมาได้ณขณะนี้นะคะ รวมถึงซุ้มตลาดริมเมยค่ะ พ่อค้าแม่ค้าในตลาดริมเมยก็ทยอยขนของออกจากตลาดริมเมยเพื่อป้องกันความเสียหายตั้งแต่ช่วงค่ำวานที่ผ่านมา ขณะที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตากก็ได้แจ้งเตือนสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและดินถล่มตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 16 กันยายนในพื้นที่อำเภอท่าสองยางอำเภอแม่สอดอำเภอพบพระและอำเภออุ้มผางขอให้ประชาชนในพื้นที่ติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดและติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ด้วยค่ะ